สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิก ท่านใหม่ๆนะครับที่เพิ่งมาติดตามเพจมากดไลค์เพจนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังสมาชิก ท่าน เก่าๆนะครับที่อยู่ด้วยกันมา นานแสนนานนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันเลือกตั้งนายกอบต.และก็สอบต.ของแต่ละ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ อย่างแอดมินเองเนี่ยก็ ประสบปัญหานะครับในการที่จะ เดินทางบนท้องถนนนะครับ เพราะว่ารถเยอะมากนะครับ อยู่ติดกับถนนที่เป็นถนนเส้นทาง ขาขึ้นแล้วก็ขาลงไปยังภาคอีสานนะครับ รถแน่นจริงๆนะครับ วันนี้ทุกท่านก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามหน้าที่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดคือหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช ปีพ.ศ.ล่าสุดที่ได้ประกาศขึ้นมาใช้งานจนถึงปัจจุบัน นี่คือคำถามที่ เราถามท่านในคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมาเฉลย คำตอบให้ท่านได้รับทราบว่ามันเป็นข้อไหนกัน มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเลือกครับ กไก่ พ.ศ. 2556 ขไข่ พ.ศ. 2561 คควาย พ.ศ. 2562 งงู พ.ศ. 2563 จจาน พ.ศ. 2564 ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ ท่านจะต้องไปรู้ข้อมูลสำคัญเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่อยู่ในงานหลักสูตร ของแต่ละวิทยาลัยนะครับ ถ้าเป็นท่านอื่นที่ไม่ได้อยู่ในวิทยาลัยนะครับ เป็นครูสพฐหรือ ท่านอื่นที่ไม่ได้เป็นครูนะครับ แต่มาสมัครสอบเนี่ย ท่านก็ต้องไปอ่าน ในเว็บของสำนักมาตรฐานวิชาชีพอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ของอาชีวศึกษานะครับ ผมจำชื่อสำนักไม่ได้ มันจะหลงกับอีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็เรียกสั้นๆว่าสำนักมาตรนะครับ เข้าไปอ่านใน เว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวข้องกับ หลักสูตรการเรียนการสอนของอาชีวศึกษาทั้งหมดนะครับ เขาก็มีการอัปเดตปรับปรุงหลักสูตร ทั้ง 3 หลักสูตรหลักก็คือหลักสูตรปวช ปวส แล้วก็ปริญญาตรี นะครับ ที่เป็นทลบนะครับ เอาไว้ในเว็บของเขานะครับ ทั้งฉบับใหม่ทั้งฉบับเก่า ทั้งฉบับปัจจุบันมีหมดทุกอย่างครับ ดังนั้นถ้าท่านมีเวลาว่างๆก็เข้าไป คลิกดูข้อมูลเหล่านี้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ PDF ที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับ แต่ละหลักสูตรนะครับ ฉะนั้น พระราชบัญญัติการอาชีวศึกษาเนี่ยเขากำหนดให้ อาชีวศึกษามีอย่างน้อย 3 หลักสูตรหลักนะครับ ก็คือปวช ปวส และก็ทรบหรือปริญญาตรีนี่แหละครับ มันก็จะบอกไว้เลยว่า หลักสูตรปวช นั้นที่ประกาศใช้ล่าสุดมันเป็นปีพ.ศ.ใด หลักสูตรปวส ปีล่าสุดเป็นปีพ.ศ.ใด หลักสูตรปริญญาตรีนะครับหรือทรบเนี่ย มันเป็นปีพ.ศ.ใด นะครับ ฉะนั้นคำตอบจะอยู่ในนั้นแล้ว ถ้าท่านใดที่อยู่ในวิทยาลัยก็ไปหางานหลักสูตรก็ได้ครับ เขาจะมีข้อมูลพวกนี้ไว้ หรือแม้กระทั่งงานวัดผลหรืองานทะเบียนนะครับ เขาจะมีข้อมูลพวกนี้เอาไว้ ใช้สำหรับ จัดการข้อมูลกับ นักศึกษาแต่ละคนที่จะสำเร็จการศึกษานะครับ ดังนั้นนะครับ เนื้อหาตรงนี้นะครับมันก็จะมีโอกาสไปออกข้อสอบในส่วนของภาคขอไข่ครับในหัวข้อความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะครับ จะอยู่ในส่วนของพวกนี้ คือพูดง่ายๆมันเป็นส่วนหนึ่งของวิชาการศึกษานะครับ ซึ่งวิชาการศึกษามันจะมีพวกจิตวิทยา การจัดการชั้นเรียน หลักสูตร การวัดผลประเมินผล การพัฒนาผู้เรียนอะไรพวกนี้นะครับ นั้นหลักสูตรเนี่ย ข้อมูลตรงนี้มันจะไปอยู่ในส่วนของภาคขอนะครับ ที่มันจะเป็น 75 คะแนน ดังนั้นนะครับท่านมาสอบในส่วนของอาชีวศึกษาเนี่ยก็ต้องเข้าไปอ่านเรื่องพวกนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง 3 หลักสูตรเลยเนี่ยให้พอมีความรู้ไว้หน่อยนะครับ เค้าโครงเดิมที่ ผ่านๆมานั้นเนี่ยนะครับก็ ไม่ค่อยมีการเอาข้อมูลตรงนี้มาออกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่แน่นะครับ รอบนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแผน เอาหลักสูตรของอาชีวศึกษามาออกแบบเป๊ะๆเลยก็ได้นะครับ คือในส่วนของวิชาการศึกษาในสนามสอบที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาจะถามแค่ว่า มัน กระบวนการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยมันมีกี่ขั้นตอนนะครับ ทฤษฎีการพัฒนาหลักสูตรมันเป็นยังไงประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงลึกในส่วนของการถามว่าปวชเนี่ยใช้หลักสูตรใด ปวสใช้หลักสูตรใดในปัจจุบัน อันนี้ยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ สนามสอบรอบทั่วไปอาจจะออกก็ได้นะครับ แต่ถึงยังไงออกหรือไม่ออกก็ไม่ใช่ประเด็นครับ เพราะว่าท่านจะมาเป็นครูอาชีวศึกษาอยู่แล้ว ท่านต้องรู้หลักสูตร ที่ท่านจะต้องเอามาทำแผนการสอน แล้วก็เอาไปสอนเด็ก ในรายวิชาที่ท่าน ได้รับมอบหมายนะครับ ต้องรู้เอาไว้ นะครับ ครูอาชีวะเองเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับ โดยอัตโนมัติเลยนะครับ บางวิไลก็ยังใช้หลักสูตรตัวเดิมอยู่นะครับ เพราะว่า ไม่สามารถไปใช้ตัวใหม่ได้ทันนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยหลักสูตรปวช ปวส หรือปริญญาตรีเนี่ยนะครับ นักศึกษาที่ใช้หลักสูตรเดิมเนี่ย จะจบไปเกือบหมดแล้วนะครับ แสดงว่าณปัจจุบันเนี่ยจะมีการใช้หลักสูตรที่ประกาศใช้งานล่าสุดมาเรื่อยๆนะครับ คือหลักสูตรอาชีวศึกษาเนี่ยจะปรับปรุงทุกๆ 5 ปีนะครับ ทุกๆ 5 ปี จะมีหลักสูตรของ ปีก่อนนู้นนะครับ ฉบับก่อนหน้านู้นอีกหนึ่งฉบับเนี่ยที่ใช้เวลาถึง 10 ปีด้วยกันก่อนจะมีการพัฒนามานะครับ แต่ล่าสุดนั้นก็ อยู่ในกรอบนะครับ เกินมาเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ จะขอเฉลยนะครับ ท่านจะต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าข้อ คอควายครับ พศ 2562 ครับ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พศ 2562 คือฉบับ ที่ใช้งาน กันจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คือพูดง่ายๆคือเป็นฉบับที่มีการประกาศขึ้นมาใช้งานสำหรับจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาระดับ ปวช นะครับ ปวช ก็จะมี 3 ชั้นปี คือปี 1 ปี 2 ปี 3 เนี่ย นักศึกษาที่เป็น ปวช 1 ปวช 2 ปวช 3 รุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับ เป็นนักเรียนนักศึกษาที่ใช้หลักสูตร ปวช 2562 อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นนักศึกษา ปวช 3 เมื่อปีก่อน อันนั้นจะเป็นหลักสูตร 2556 อยู่นะครับ นะดังนั้น ถ้าเจอคำถามในลักษณะแบบนี้เนี่ยท่านก็จะต้องตอบว่า พศ 2562 นะครับ ยังไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฉบับใหม่นะครับ เพราะว่ากรอบการพัฒนาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 5 ปีพัฒนา 1 ครั้งนะครับ ฉะนั้น 62 63 64 เพิ่งผ่านมาแค่ 3 ปีเองนะครับ นักเรียนเราเพิ่งจะเรียนได้แค่ 3 รุ่นนะครับ ถ้าจะพัฒนาก็จะเป็นประมาณปี 66 67 เป็นต้นไปนะครับ ประมาณนั้น แต่ก็ไม่แน่นะครับเผื่ออาจจะมีการ พัฒนาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกัน นะ ส่วน ข้อมูลเสริมนะครับเนี่ยถ้าท่านอยากรู้ว่าในส่วนของปวชเนี่ยนอกจากจะเป็นปี 2562 แล้วเนี่ย ปวสเนี่ยมันใช้หลักสูตรตัวไหนอยู่นะครับ ก็สำหรับปวสนี่จะเป็นหลักสูตร พศ 2563 นะครับ ส่วนถ้าเป็นปริญญาตรีเนี่ยก็จะเป็นตัวปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็น ปี 2564 นะครับ ปริญญาตรีเนี่ยนะครับมันจะมีชื่อย่อเรียก หลักสูตรนี้ว่าทรบนะครับ เทคโนโลยีบัณฑิตนะครับ ดังนั้นข้อมูลในหน้านี้นะครับ ก็ควรจะไปจดจำด้วยนะครับ เพราะว่า เผื่อเขาถามในส่วนของรายละเอียดของแต่ละหลักสูตรนะครับ อย่างเช่น ถ้าเขาถามว่าหลักสูตร ปวช 2562 เนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทวิชาเนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทวิชาก็จะเป็น 10 ประเภทวิชา 65 สาขาวิชา อันนี้เผื่อเขาถามนะครับ เป็นความรู้ที่เป็นตัวเลขนะ ส่วนปวสเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทวิชานะครับ ก็ต้องตอบว่า 11 ประเภทวิชา มีทั้งหมด 93 สาขาวิชานะครับ ส่วนหลักสูตรปริญญาตรีนะครับ ปี 2564 นี้นะครับ ก็ที่เท่าที่ไปอ่านดูในประกาศเนี่ยจะมีทั้งหมด 27 หลักสูตรด้วยกันนะครับ จัดการเรียนการสอนใน สถานศึกษาที่สังกัดสถาบันอาชีวศึกษา นะครับ มีอยู่ไม่กี่แห่งนะครับที่จัดการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับ ข้อมูลส่วนนี้ไม่ขอนำเสนอครับ เพราะว่ามัน เป็นข้อมูลที่ลึกแล้วก็รายละเอียดมันเยอะ แต่ขอให้ท่านรู้ไว้ก็พอว่าปริญญาตรีมี 27 หลักสูตร ปวช นะครับจะมีทั้งหมด 10 ประเภทวิชา 65 สาขาวิชา ปวส จะมี 11 ประเภทวิชา 93 สาขาวิชา อันนี้เป็นตัวเลขที่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการเอามาถาม ในการสอบอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่การันตีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยท่านก็ต้องจำข้อมูลพวกนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าผม คือเวลาเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยเขามักจะพูดถึงข้อมูลพวกนี้มากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการสรุปข้อมูลที่เป็นตัวเลขง่ายๆให้ท่านได้เข้าใจนะครับ แล้วก็ได้จดจำแบบง่ายๆก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียด ท่านเข้าไปในโพสต์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปคลิกตามลิงก์มันก็จะเข้าไปในส่วนของ เว็บไซต์ของสำนักมาตรฐานนะครับ แล้วก็จะมี ประเภทวิชา มีสาขาวิชาให้ท่านเข้าไปอ่านนะครับ จริงๆไม่ต้องไปอ่านทุกสาขาวิชานะ ท่านเข้าไปอ่านในส่วนของหลักเกณฑ์การใช้หลักสูตรก็พอนะครับ อันนั้นจะเป็นสาระสำคัญของแต่ละหลักสูตรนะครับ หน้านี้สรุปข้อมูลให้ท่านได้ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ เพราะว่า ถ้ามันมีการถามเนี่ยมันจะถามข้อมูลประมาณนี้แหละครับ อย่างเช่น ปวชเนี่ย เป็นหลักสูตรพศไหน ปวสเป็นหลักสูตรพศไหน ปริญญาตรีหรือทรบเนี่ยมันเป็นหลักสูตรพศไหนนะครับเราอาจจะถามความแตกต่างว่า ปวชเนี่ยมีกี่ประเภทวิชานะครับ ปวสมีกี่ประเภทวิชาแบบนี้ หรืออาจจะถามแบบ ถามว่าไอ้ปวสที่มันมี 11 ประเภทวิชาเนี่ย มันคือสาขาวิชาไหนแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวหลอกที่คล้ายๆกันระหว่างปวชกับปวสในแต่ละประเภทวิชานะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างพอนะครับ ก็จะมาอธิบายแบบคร่าวๆ ว่าหลักสูตรของอาชีวศึกษา ทั้ง 3 หลักสูตรหลักๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเราน่าจะได้คำตอบของคำถามข้อนี้แล้วนะครับ ก็ยืนยันว่าหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวชเนี่ยใช้ฉบับปีพ.ศ. 2562 อยู่นะครับ นักศึกษาชั้นปวช 1 ปวช 2 ปวช 3 เป็นรุ่นทั้ง 3 รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ใช้หลักสูตรปวช 62 นะครับ ส่วน หลักสูตรอื่นๆ อย่างเช่นกอไก่นะครับนี่พศ 2556 อันนี้จะเป็นหลักสูตรปวช ฉบับก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือก่อนที่จะมีปีพศ 2562 เนี่ยจะมีการใช้ฉบับปี 2556 นะครับ รู้สึกจะมีการปรับปรุงด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนปี 2561 นี้ไม่เกี่ยวครับ ปี 2562 นี่เป็นหลักสูตรปวช ฉบับล่าสุด ปีพศ 2563 อันนี้จะเป็นตัวเลขพศของหลักสูตรระดับปวสนะครับ ปวส ใช้ 2563 ส่วนพศ 2564 นั้นก็จะเป็นตัวเลขพศของระดับปริญญาตรีหรือว่า <coughs> ทรบนั่นเองนะครับเนี่ยตามแผนภาพตัวนี้นะครับ เนื้อหาพวกนี้นะครับมันจะอยู่ในส่วนของวิชาการศึกษานะครับ ผมคิดว่าเขาจะออกข้อสอบแล้วก็ถามท่านณตรงนั้น ซึ่งมันมีทั้งหมด 75 คะแนน นะครับ หลายท่านถามเข้ามาว่า ทีมงานแอดมินทำหนังสือตรงนี้เสร็จยังนะครับ ก็ต้องตอบว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ เรียบเรียงแล้วแต่ว่าเดินทางยังไปไม่ถึงไหนครับ เพราะว่ามีภารกิจ นะครับ ก็เลยไม่ได้มาทุ่มเทกับการทำหนังสือตรงนี้นะครับ แต่ถ้าดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแจ้งข้อมูลให้กับท่านเพื่อให้ท่านจับจองเอาไปอ่านนะครับ ก็รู้สึกแบบเสียดายแทนเนาะ คือหลายๆท่าน เอาหนังสือของพวกเราไปอ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่มแดงเล่มฟ้านะครับ รู้สึกว่า ได้เนื้อหาครบนะครับ อันนี้คือพูดตามความเป็นจริงนะ เพราะว่าเจตนาของทีมงานแอดมินคือทำหนังสือให้มันมีเนื้อหามันครบก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของการย่อเนี่ยก็ให้ท่านไปย่อเองนะครับ อย่างน้อยท่านย่อท่านก็รู้ที่มาที่ไปของเนื้อหาทั้งหมด มันก็จะได้ประโยชน์กับตัวท่าน เพราะท่านเป็นคนไปสอบนะครับ ฉะนั้นในส่วนของวิชาการศึกษาก็รอติดตามไปก่อนแล้วกันนะครับ ว่าทีมงานเราจะทำให้กับท่านทันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่ทันนะครับ ท่านก็สามารถไป หาในส่วนของ หนังสือหรือคู่มือติวจากสำนักอื่นๆก่อนได้เลยนะครับ คือเราไม่ได้มากักว่าต้องรอซื้อของเรานะครับ ท่าน คิดว่าสำนักไหนดีท่านก็ไปเลยนะครับ ไปซื้อมาอ่านเพื่อให้ท่านได้มีความรู้ในส่วนของวิชาการศึกษาก่อน ก็จะมีสำนักดังๆเยอะแยะมากมายนะครับ หรือบางท่านก็ไปหาข้อมูลเองจากอ่านจากอินเทอร์เน็ตก็ดีนะครับ หรือ บางท่านนะครับมีไฟล์เก่าๆมีหนังสือเก่าๆจากรุ่นพี่ที่ส่งต่อกันมา อันนี้ก็ดีนะครับ ก็อ่านนะครับ ถ้ามีคนเอาหนังสือมาให้อ่านแล้วท่านต้องอ่านนะครับ เพราะว่า มันเป็นโอกาสที่ท่านได้รับก่อนคนอื่นนะครับ อย่างหลายๆท่านที่ผมถามมาเนี่ยท่านมีหนังสืออ่านหรือยังนะครับ มีแล้วนะครับ แต่ ท่านก็ยังรอสำนักเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ รู้สึกแบบภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ นะ ก็ต้องขออภัยที่ไม่สามารถที่จะรันหนังสือได้เสร็จตามกระบวนการนะครับ เพราะว่าหนังสือชุดทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ย เราทำมาตั้งแต่ตอนที่เขาจะประกาศสอบเมื่อ กลางปีก็คือเดือนกรกฎาแล้วนะครับ เราไล่ทำมาตั้งแต่ตอนนั้นเผอิญเขาเลื่อนสอบมาเรื่อยๆจนถึง นะวันนี้ก็คือทำทันแค่4เล่มนั้นแค่นั้นนะครับ ส่วนวิชาเอกนะครับของแอดมินเองเป็นคอมพิวเตอร์อันนี้ก็ทำอยู่แต่ว่าไม่ทันนะครับ ทีมงานก็พยายามช่วยกันหาข้อมูลแล้วก็ตั้งคำถามตั้งอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นถ้ามีเวลาว่างๆก็จะมาอธิบายให้ท่านฟัง คร่าวๆนะครับพอเป็น guideline ที่จะได้ไปเตรียมตัวได้นะครับในส่วนของวิชาการศึกษาภาคขอนะครับ สรุปข้อนี้นะครับ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชก็จะใช้ของปีพ.ศ. 2562 อยู่ณปัจจุบันนะครับแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ตอบถูกด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เช็คโอ้โหตอบถูกกันเยอะเลยนะครับส่วนท่านที่ตอบไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับ เรามาฟังคลิปนี้เสร็จก็รีเซ็ตข้อมูลกันใหม่ จำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับแอดมินพยายามจะนำเสนอข้อมูลให้ท่านได้ เอาไปอ่านแบบง่ายๆก่อนนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยมันจะอยู่ในหนังสือของแอดมินนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับหลายๆท่านแชร์ไปเนี่ยกรุณาอ่านด้วยนะครับอย่าแชร์ไปเก็บไว้อย่างเดียวนะท่านแชร์ไปแล้วท่านอ่านอย่างน้อยวันละ 2-3 รอบก็ดีนะครับ มันเป็นตัวสรุปตัวเลขง่ายๆให้ท่านแล้วนะครับ นะก็อ่านบนมือถือเนี่ยแหละครับเพราะว่าแอดมินเวลาทำสรุป เป็นภาพรวมของข้อมูลเนี่ยจะทำเป็นหน้าเดียวนะครับไม่ได้ทำเยอะฉะนั้นท่านอ่านได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่แชร์ข้อมูลข่าวสารต่างๆจากเพจของเราไปนะครับ ก็ ถ้ามันได้ประโยชน์กับท่านก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ถ้า อ่านตรงไหนมันยังไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะพยายามปรับปรุงนะครับทำในส่วนของการนำเสนอข้อมูลให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ นะครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้การันตีว่าข้อสอบที่แอดมินเอามาให้ท่านลองทำนั้นมันจะไปออก ในสนามจริงแต่มันคือการทดสอบความรู้พื้นฐานของท่านเกี่ยวกับอาชีวศึกษาว่าท่านมีหรือเปล่า ถ้าท่านยังไม่มีเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า ท่านพร้อมหรือเปล่านะแต่จริงๆก็คือถ้าอ่านหนังสือจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีความรู้พวกนี้อยู่ในตัวทั้งหมดแล้วนะครับ นะถึงมันจะออกหรือไม่ออกเนี่ยก็ไม่ได้แคร์นะครับก็คือท่านต้องมีความรู้ไว้เยอะๆก่อนนะครับเวลาสอบอาชีวศึกษาเนี่ยแล้วแต่เขาจะออกข้อสอบนะครับ มันไม่ได้ตรงตามหลักสูตรเสมอไปนะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ มันไม่เหมือนกับสพทนะครับสพทเนี่ยก็มาตามหลักสูตรเป๊ะๆเลยครับอ่านตามติวเตอร์ดังๆบอกจบเลยนะครับล็อก มีแบบหลักสูตรคืนหมาหอนอะไรพวกนี้คือตามนั่นเลยนะครับแต่ของอาชีวศึกษาเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะรอบกรณีพิเศษเนี่ยทำติวเตอร์หลายสำนักนะครับโอ้โห แบบ ล้มเลยครับ เพราะว่าข้อสอบที่ออกมานะครับ เหนือความคาดหมายมากนะครับ นะฉะนั้น อะไรที่มันพออ่านได้ท่านก็อ่านไปเถอะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ ถ้าคิดมากว่ามันจะออกหรือไม่ออกว่ามันไม่ออกหรอกไม่อ่านหรอก มันก็ไม่ได้อ่านสักทีหรอกครับ งั้นถ้าอ่านไว้รู้ไว้มันก็ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับ นี่คือแนวคิดของแอดมินนะครับ ที่อยากจะ บอกกับท่านนะครับ ท่านจะได้มีความสุขในการอ่านหนังสือนะครับ ผิดพลาดประการใดพูดผิดตรงไหนอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อยาก จะให้เรานำเสนอข้อมูลอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์หรือใต้คลิปใน YouTube ได้เลยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ